สวัสดีจ้ามาซื้อของให้แม่ใหญ่น้อย ในเมืองนะคะ อันนี้ก็มีตลาดนัด แบบมันก็ไม่เชิงตลาดนัดหรอกมันเป็นแบบ ร้านขายพวกกุดิดพวกอะไรเงี้ยนะตอนนี้เขาปล่อยให้ร้านออกมาขายแล้ว เดี๋ยวจะกลับ หน้ากล้องให้ดูนะคะว่าซื้ออะไรมั่งโทษทีพูดผิดกลับหลังกล้องให้ดูว่าซื้ออะไรมั่งค่ะ เนี่ยค่ะ มันมีพวก กุดิด โอ้ยไปโดนเด็ก เดี๋ยวพินจะขับรถไปหา แม่ใหญ่น้อยนะ เดี๋ยวพินเอากระเป๋าวางก่อน นะคะ โอ้ย เดี๋ยวพินจะไปเดินดูว่ามันมีขนมอะไรพอได้ซื้อกินสักหน่อยหนึ่งไหม พอพินจะได้เสียเงินไหม เพราะว่าก็ ซื้อไอ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพินจะให้ดูนะคะว่าพินซื้ออะไรให้ ซื้อที่ เช็ด แว่นตาให้แม่ใหญ่น้อย2 กล่องนะคะเนี่ย ซื้อให้แก2 กล่อง แล้วก็ หมู3 ชั้น ก็ซื้อให้แก2 แพ็ค อันนี้ โอ้ย เอามาใส่หลังรถ <laughs> โอ้ย ต้นเกาลักกำลังออก ดอกออกลูกเนาะกำลังไอ้นั่นอยู่เป็นลูก ซื้อ ฮอทดอก ถ้าบ้านเราเขาเรียกฮอทดอกบ่เนาะ ตอนนี้พี่เลยภาษาไทยกับวิน เนี่ย ซื้อของนั่นไปให้แม่น้อย ภาษาไทยกับวิน พูดก็ไม่ถูกภาษาสแวงก็ยังพูดไม่ถูกเลยตอนนี้ สับสนกับภาษา อยู่ ก็มี2 ร้านนะคะ ก็2 เจ้าเจ้าขายลูกอม แล้วเราเดินไปดูลูกอมกันเนาะ ว่ามีลูกอมอะไร ดูซื้อแต่ก็ยังไม่ซื้อหรอก มีลูกอมของเด็กน้อย หน้านี้หน้าร้อนนะ ร้อนของที่นี่เขาก็เลยเอาพวกเนื้อกวางเนื้อแอนลี่อะไรเงี้ย ถ้าบ้านเราเขาเรียกเนื้อแอนลี่บ้านเราเขาเรียกอะไรนะควายป่าบ่ เอามาขาย เดี๋ยวพินจะขับรถไปบ้านแม่ใหญ่น้อยนะ